สวัสดี เอฟ ซี รวยคูณทองทุกๆท่านครับ คลิปนี้รวยคูณทองมาเปิดให้จองเหรียญรุ่นหนุนดวงหันข้างนี่ที่กำลังร้อนแรงนะครับ พิมพ์นิยมเลยทีเดียวหันข้าง เหรียญรุ่นหนุนดวงหลวงปู่จือวัดเขาตาเงาะอุดมพรนะครับ มาเปิดให้จอง เหรียญเนื้อทองแดงโบราณ ราคาจอง สองร้อยเก้าสิบเก้า บวกส่งอีก หกสิบ นะครับ นี่ครับทองแดงโบราณ สองร้อยเก้าสิบเก้า บวกส่ง หกสิบ จะจองกี่เหรียญก็ส่งแค่ หกสิบ บาท หลวงปู่จือวัดเขาตาเงาะอุดมพร และก็ยังมีเนื้อทองไหลนะครับ ทองไหลนี่ ห้าร้อยห้าสิบ บวกส่ง หกสิบ บาทเหมือนกัน มีเนื้อนวะมาแบ่งอีกด้วยนะครับ มีเนื้อนวะมาให้จอง นวะ หกเก้าเก้า พี่ๆท่านใดก็ทักไลน์รวยคูณทอง ศูนย์ หก สาม แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ สาม สี่ มานะครับ นี่ครับด้านหลังของเหรียญจะเป็นบ่วงนาคบาท นี่นะครับชัดเจนนะครับ ทรัพย์หมื่นล้านหลวงปู่จือ รุ่นเหนือดวง หลวงปู่จือวัดเขาตาเงาะอุดมพร เหรียญรุ่นนี้น่าจะรอไม่นานครับ ทางผู้สร้างได้หลอมมวลสารไปเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน หกเจ็ด ที่ผ่านมานี่เองนะครับ มวลสารก็จะมีทองไหล แล้วก็เหล็กเปียกพระธาตุพนม พระน่าจะออกเดือนสิงหานี้ช้าหมดอดนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ทักไลน์รวยคูณทองมานะครับ สวัสดีครับ รวยๆเฮงๆทุกคนครับผม